การทำงานวันแรกของนางรำตัวน้อยที่โรงเรียนประถมในญี่ปุ่นความสนุกสนานและประทับใจ
มีแต่
การได้พบปะเพื่อนใหม่ที่บ้านของพวกเราห่างกันตั้งกว่า สี่พัน กิโลเมตร รวมทั้งประสบการณ์การเข้าพบท่านนายกเทศมนตรีณเมืองที่เราไปเยือน เป็นประสบการณ์ดีๆที่ไม่ได้หากันง่ายๆเรามาสัมผัสประสบการณ์ดีๆที่จะอยู่ในความทรงจำของนางรำของครูไผ่ไปตลอดกาลพร้อมๆกันนะคะ
พวก
สวัสดีตอนเช้าสำหรับวันแรกของการทำงานที่ญี่ปุ่นของนางรำของครูไผ่ค่ะ วันนี้นางรำของครูไผ่ได้เติมพลังกันที่ห้องอาหารในโรงแรมที่พวกเราพักค่ะ
ค่ะ
เมื่อเติมพลังแล้วนางรำทุกคนพร้อมทำงานแล้วค่ะ
ใครแต่งหน้าให้คะ แต่งกันเอง ใครแต่งหน้าให้บันนี่ อ่า
เช้านี้มีฝนโปรยเหมือนได้รับคำอวยพรจากเทวดานางฟ้าบนสวรรค์หรือไงนะ พวกเรากำลังจะเดินไปขึ้นรถบัสกันค่ะ โดยมีทีมงานของทางญี่ปุ่นมารับพวกเราที่โรงแรม นำทีมโดยอาจารย์คิมุระคนเก่งคนเดิมของพวกเราค่ะ
รับผิดชอบ สมาคมแลกเปลี่ยนการศึกษาญี่ปุ่นไทยครับ อาจารย์ Bussaba การไทยแฟร์ที่ใกล้ๆสถานีเกียวโต สถานีเกียวโตครับอุเมโกะครับ โลโล ดีใจมาก
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความปลอดภัยต่างๆ อันนี้เราจะได้เห็นเลยว่าบางอย่างนะคะ บางแม้แต่พ่อแม่บางคนที่อาจจะเป็นครูอย่างเงี้ยอาจจะเอาไปต่อยอดในบ้านเราเองเลยก็ได้ว่าเอออันไหนที่มันน่าจะหยิบยกเอากลับไปใช้บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะก็เอาไปพัฒนาได้นะคะ
เมื่ออาจารย์คิมุระกล่าวต้อนรับพี่โหลไกด์คนเก่งของพวกเรากล่าวถึงประโยชน์และการนำไปใช้การพานางรำมาทำงานในวันนี้
และ ได้ ของ
ที่แรกของการไปเยือนสำหรับวันนี้ก็คือ
ที่ว่าการอำเภอมุกโกะค่ะ
วันนี้พวกเราจะได้เข้าพบท่านนายกเทศมนตรีและท่านผู้บริหารเมืองมุกโกะค่ะนางรำพร้อมสำหรับการทำงานแล้วลุยได้
ค่ะ
วันนี้พี่โอนำทีม
เด็กๆค่ะเดี๋ยวยิ้มแล้วสวัสดีตลอดนะคะ
อืม สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อะไรนะคะ วันนี้ได้เจอมัสคอต
ใช่ใช่วันนี้ได้เจอ
สิ่งที่ทำให้นางรำของพวกเราว้าวและประทับใจมากๆก็คือ ทีมผู้บริหารรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกระดับออกมายืนปรบมือต้อนรับทีม Bussaba Natasil สิ่งนี้ทำให้นางรำและผู้ปกครองประทับใจกันมากๆเลยค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พวกเราเดินมาที่ห้องประชุมของที่ว่าการเพื่อเข้าพบท่านนายกเทศมนตรีและทีมผู้บริหารครูไผ่นางรำและผู้ปกครองทุกคนเริ่มตื่นเต้นแล้วสิ
การ หาร
ทางญี่ปุ่นได้ให้เกียรติพวกเรามากๆ สมกับที่นางรำรอคอยการและความใส่ใจต้องยกให้เขาจริงๆนะคะ
เรื่องพิธี
ประเทศนี้
き誠にありがとうございます。
สวัสดีครับทุกคนนะครับขอขอบคุณทุกท่านท่านที่ดู
事務局長の小岩井様。
การกรรมการผู้บริหารของผู้ผู้อำนวยผลการศึกษาสภาเทศบาลเมืองมุโกะครับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมุโกะก็มาร่วมงานด้วยนะครับ
タイの皆様をご紹介させていただきます。
อย่าลืมมาแนะนำตัวเองเด็กๆทุกท่านด้วยครับ
บุษบาと申します。私は Bussaba Natasil 美容学の先生をしています。
はじめまして、私はケースです。じゅうろくさいです。バニーです。じゅうよんさいです。私はพอใจです。じゅうよんさいです。
私はแพตตี้です。じゅうさんさいです。私はเรย่าです。じゅうにさいです。私はเกรซです。じゅうさんさいです。私はミリです。じゅっさいです。私はดอมです。きゅうさいです。私はชมพูです。きゅうさいです。私はムニです。はっさいです。
เมื่อแนะนำตัวกันเสร็จแล้ว อาจารย์คิมุระก็ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยของพวกเราในครั้งนี้ ลำดับต่อไปก็คือการกล่าวต้อนรับของท่านนายกเทศบาลเมืองมุโกะค่ะ
えー、今年もあの皆さんが向こう市に来てくれたこと。
หลังจากนั้นก็ทำการแลกของที่ระลึกกันและถ่ายรูปร่วมกันค่ะนางรำของครูไผ่ได้เริ่มแสดงรำไทยตามที่ซ้อมกันมา ตื่นเต้นนะเนี่ย
พี่แพตตี้แบบว่าอยากเห็นมาสคอต ลามสอนลามอ่าลาม วันนี้ชุ่มฉ่ำนะคะพี่โอ ชุ่มฉ่ำ <laughs> นี่เรากำลังจะเดินไปที่โรงเรียนประถมนะคะ เป็นเอ่องานที่สองอ่าใช่ เมื่อกี้เราไปมุโกะมา ไปเข้าพบเอ่อท่าน นายกเทศมนตรีนะคะ เมืองมุโกะ ตอนนี้เราก็จะมารำที่โรงเรียน Elementary School ของ Women's University of Kyoto
นางรำมาถึงโรงเรียนประถมที่พวกเรากำลังจะทำการแสดงแล้วค่ะ ทีมของพวกเราชุ่มฉ่ำกันพอสมควรค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าลุยงานต่อได้นะคะ สบายมาก
ไม่เป็นไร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  ไปค่ะ ทางนี้ค่ะ อ่ะเด็กๆกลับ ตามพี่โอ
ไปค่ะ พวกเราไปห้องพักนักแสดงกัน ในระหว่างทางนางรำได้พบเพื่อนๆชาวญี่ปุ่น ก็มีการโบกมือทักทายและแจกยิ้มสยามกันตามระเบียบค่ะ
ก็มี
มาค่ะ พวกเราถึงห้องพักกันแล้ว ตามไปชมกันนะคะ ใกล้ถึงเวลาแสดงแล้วนางรำพร้อมไหมคะ แต่ครูไผ่คิดว่านางรำของครูไผ่พร้อมตั้งแต่ที่เมืองไทยแล้วค่ะ ถ้างั้นลุยกันเลยนะ ไปทำงานกันค่ะ เมื่อพร้อมกันแล้ว ท่านอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนก็ได้กล่าวต้อนรับนางรำค่ะ ส่วนอาจารย์คิมุระของพวกเราก็ได้แนะนำประเทศไทยแนะนำโรงเรียนบุษบานาฏศิลป์ให้เพื่อนๆชาวญี่ปุ่นได้รู้จักกันค่ะ
และ
まず、タイはどこにあるのでしょうか。今から。
ที่นางรำนั่งกันเรียบร้อยขนาดนี้เพราะมีคนมาคุมค่ะ พี่โอเจ้าเดิม ส่วนคุณพ่อคุณแม่ของนางรำก็จะอยู่ร่วมกับพวกเราในทุกๆโมเมนต์ที่นางรำได้พบจากโรงเรียนญี่ปุ่น
ที่
ซึ่งทุกคนจะได้รับรู้ถึงความประทับใจไปพร้อมๆกันค่ะ เมื่อได้มาเยี่ยมถึงในโรงเรียนของประเทศญี่ปุ่นแล้วพวกเราขอแนะนำตัวกันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ
พวก
はじめまして、私はエフです。じゅうろくさいです。私はพอใจです。
私はแพตตี้です。
私はเฟย่าです。私はเนเน่
私はミリです。私はランです。きゅうさいです。私はชมพู่です。きゅうさいです。私はマリです。はっさいどうぞよろしくお願いします。
เริ่มกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ด้วยการแสดงรำไทยเพลงเชิญพระขวัญรุ่นน้องๆก่อนเลยนะคะ
ของ จะไปแล้ว จะไปแล้ว โอเค
ได้เวลาทำกิจกรรมกับเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นแล้วค่ะ กิจกรรมแรกก็คือจัดกลุ่มทั้งหมด ห้า กลุ่ม แบ่งนางรำออกไปกลุ่มละ สอง คนค่ะ เห็นแล้วรู้สึกน่าสนุกใช่ไหมล่ะ กิจกรรมแรกก็คือการสอนรำไทยให้เพื่อนๆชาวญี่ปุ่นค่ะ สอนได้ไม่ได้ขำไว้ก่อนแล้วกันใช่ไหมเกรซี่
はい、じゃあグループで丸をつ
กิจกรรมต่อไปคือสัมภาษณ์นางรำกันค่ะ
斉藤健人です。
เอ่อฉันเอ่อฉันชื่อเคนโตนามสกุลไซโตครับ
好きな食べ物は何ですか？
ชอบอาหารอะไรไหม寿司が好きです。
ราเมง
ラーメン。
แล้วอนิเมะในดวงใจนางรำล่ะ
ハイキュー、日本のドラえもん。
โดเรมอน
ドラえもん、ドラえもん、ドラえもんです。
อ่าโคนันโคนัน
โดเรมอนค่ะ
โดเรมอน
ドラ
อันปังแมน เออกะเพรา
กะเพรากะเพรา
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ส้มตำ ลาบหมู
ลาบหมูลาบ
ผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพราこれも
แกงเขียวหวานค่ะ
แกงเขียวหวาน
ยังเลย
グリーン
ตำปูปลาร้า ส้มตำไทย
ส้มตำไทยいろんな
เพื่อนๆชาวญี่ปุ่นมอบของที่ระลึกให้นางรำ จริงๆนางรำของเราก็เตรียมมาฝากเพื่อนๆด้วยนะ
จริง
แต่ด้วยกฎของเขาเราต้องฝากคุณครูประจำชั้นของเพื่อนๆเอาไว้แล้วให้ทางโรงเรียนไปแจกกันเองค่ะ
แล้ว
และถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือ unbox ของที่ระลึกจากเพื่อนๆที่นำมาให้นางรำกันค่ะ
รีวิวให้หน่อย มีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร เป็นลูกโป่ง อ่า เพื่อนให้อะไร ไหน ลูกออก <laughs> ชุบปะจุ๊บ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปกินที่งานไทยแฟร์เวลาตอนรอ อุ้ยกระเป๋าอุ้ยน่ารัก อันนี้น่ารักอ่ะ อ่ะแล้วของแล้วเขาได้โพชาโก้ไง อ๋อ อันนี้คืออะไร อ๋อสมุด <laughs> ขอดูลายกระเป๋าหน่อยสิ อุ้ย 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 มันเข้ากันไหมเนี่ย อ่ามาสมุดเหมือนกันหมดเลย อันนี้ได้อ้าเอ็นดู ไหนไหนแล้วมีอะไร ยางลบ พวงกุญแจไหนขอดู เป็นเครื่องแบบของนักเรียนที่เนี่ย
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ทานข้าวกลางวันที่โรงเรียนเตรียมไว้ให้ก่อนนะ เติมพลังกันเยอะๆนะคะนางรำ เพราะพวกเราจะมีทำกิจกรรมพร้อมกันกับเพื่อนๆอีกรอบนึงตอนรอบบ่ายค่ะ
กินข้าวค่ะ กินข้าวค่ะ ทานข้าวให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่น ทานให้หมดนะคะ ทานให้หมดนะคะ ก็ช่วยน้องด้วยนะคะ <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยนะคะ โยนให้แม่ด้วย
การทำกิจกรรมรอบสองได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะนักเรียนกลุ่มที่มาทำกิจกรรมร่วมกับนางรำในรอบนี้
นักเรียน
น่าจะมาจากหลายๆระดับชั้นค่ะตั้งใจชมการแสดงกันมากเลย
นี่ ตั้ง
น่ารักมากๆ นางรำได้เวลากลับแล้ว และกำลังจะเดินทางไปเผยแพร่วัฒนธรรมณสถานที่ต่อไปค่ะ
บ๊ายบาย ไปดอมมา ดอมตามพี่โอไปลูก ดอมตามพี่โอ เด็กๆไปห้องเดิมถูกไหม
อาจารย์คิมูระและครูไผ่ได้กล่าวขอบคุณอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนประถมเกียวโต
ของ
Women's University ที่ให้โอกาสพวกเราเข้ามาเผยแพร่วัฒนธรรมและนางรำของครูไผ่ก็ได้ประสบการณ์ดีๆกลับบ้านกันไปทุกคน
ที่ ทำ
รวมถึงความภูมิใจในตัวบุตรหลานของพ่อแม่ผู้ปกครองที่ร่วมทริปกันมา
อืม
ครูไผ่คิดว่าสถานที่นี้น่าจะอยู่ในความทรงจำของนางรำของครูไปอีกนานแสนนานเลยค่ะ
ครู
พบกับภารกิจต่อไปใน อี พี หน้านะคะ